หกแต้มนะ
ทำลายทรัพย์สินของหลวง
นั่นแหละของหลวงนะ
เขาซื้อมาใช้ด้วยนะทั้งหมด
อืม
อ้าว
อ่ามา
นะ เอ
เอ้บีบ
กันนี่ไข่ไข่ยิงโดนเกตลุดนี่หักหนึ่งแต้มเหมือนนี้
หน่อย
เอเอาแต้มหนึ่งหรือสองแต้มดีนี่
เก็บเก็บสอง
ตรงอยู่นะแล้วแต่
อ่าแล้วแต่เลย
ลองดูเนาะ
ลองดู
ระวังมันโลมใส่นะ
ลองดู เออยังได้อ่ะ
โอ้
อ่า
หนึ่งแต้ม
น่า <laughs> ได้เอ็มหนึ่งแต้ม
เป็นแปดแต้มเราตามแต้มเดียว
อ้าว ตามอยู่หนึ่งแต้มครับคนน้ำเก้าแต้มนี่ห่างกันแค่เดียว
ห่างกันแต้มเดียว
อ้าว สู้เลยครับสู้เลยยิงเลย
ไม่เหลือให้เล่นแล้วนะ
อ่า
หมูนี่ทำร้ายของหลวงหมด
โอ้ ก่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยแต่มันวะ
ถ้าเวทีรูปนี่เข้า
เปิ้ลไม่โลภอันเนี้ย
เออ
มัน มันล่มแค่ก่อนหล่ะ
นั่นน่ะฮะ
มันล่มทีหลัง
ถ้ามันล่มมันผ่านแล้วนะ
มันไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ไม่ได้ครับไม่ได้อ่าต่อไปสนามที่เก้า
เก้านี่ค่ะเก้า
อะไรถ้ากิ้งเบาลมฮะถ้าจะผ่านอยู่มา มันไปกำมัน
เก้านี่ใช่ไหมครับโอเคเอาโอเคเส้นตรงตัวไอมาเลย
ค่ะค่ะ อ้าวปะตึงหมูจีไป
มาแล้วครับตอนนี้ สนามที่เก้าคะแนนนำคือหมู่ที่สี่เก้าแต้ม หมู่สี่เก้าแต้มครับ
ก็ยังดีแล้วที่มันแตก
อย่านะ
หมู่สี่เก้าแต้มมาโอ้โหยังได้อยู่ครับมีโอกาสอยู่ ต่อไปครับอันดับสองแปดแต้มหมู่หนึ่ง สวยครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
นึกว่าสวยจะไป
ต้องวัดใจละ
จะวัดใจละ
ต้องวัดใจละ
คดีพลิก
เออ ไม่พลิกก็คว่ำแล้วตอนนี้
พี่ก็ความแล้วทำไมคือ
<laughs> ไม่เข้าก็คว่ำเลยแหละ อันดับสาม หกแต้มมันก็ครับ อ่า มาละระวังแก้วมันลุ้นเด้อหกตัวก้นมาละเด้อ <laughs> หกมาเด้อ อืม หมู่สามครับ อ่า
มีมาหมื่นนะนี่นะ
นี่มานี่มามืดละ เอาละหมูเก้าครับหมูเก้า
ไปไกลอย่างโมเสส แก้วมาลุ้นแน่เลยอันเนี้ย
มา มาเอ้ยมีดวงมีดวง สามารถพยักอันลุ้น มาแล้วแม่หลวงแค้นไผ่ก็แม่หลวงแค้นไผ่ก็ เอาแล้ว เอออาลูกแรกเล่นก่อนเลยครับ
โอ้
เอาวัดใจ จะเอาสองแต้มก่อน
เย็บสองชนะเลยอะ
อะไร อันนี้หมายถึงว่า
ถ้ายิงเข้าได้สองแต้ม จาก เมื่อกี้มีเท่าไหร่
เมื่อกี้มีแปด
แปดได้อีกสองก็สิบแล้วนะ หรือจะวางเอาหนึ่งเอาแต้มเท่าก่อน
นั่นนะสิ
วางแผนเอาเองนะครับ เอาเป็นเอาสิเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
สิบแต้ม
เอาแล้วได้อีกสอง <laughs> เอาละ
เอาแล้ววางเลย
โอ้ยโอ้ย เอาแต้มเดียวเท่าไว้ก่อน <laughs> แน่
เออเท่า
เป็นการวางแผนที่ถูกครับอันนี้คือต้องแบบนี้เลยครับอืม
เท่ากันเท่ากัน
ครับเท่ากันแล้วนะฮะถือว่า วางแผนถูกทั้งคู่ครับ แต้มตามมีโอกาสยิงสองได้ยิงเลยนะฮะ
อ่า
แต่ถ้าแต้มนำปุ๊บเซฟไว้ก่อน
อืม ครั้งหนึ่ง
ระยะเรามันไกล ต้องยิงครับเพื่อหนึ่งแต้ม
ได้ขึ้นแท่น
เอ้ยมาแล้ว <laughs> เป้าเป้าหมายคือเราไม่อยากอยู่ที่สุดท้าย
เอาเดียวเอาแล้ว กี่แต้มอ่ะ จากศูนย์ขึ้นมา คนระดับสามมันอ่ะ
<laughs> เอาล่ะ มาแล้วหมู่สาม
สวยงามยิ่ง
เอ้ย <laughs> สุดเข่าสุดเลยทีเดียว <laughs> เอาละหมู่เก้าครับ
หมู่เก้าหมู่เก้าใจเย็นโอเค
อ่า
ยิงโอ้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
อืม
อีกหนึ่งแต้ม
มีใครได้ศูนย์สักคนอ่ะเนาะ พอแตกหมดอ่ะนี่
เอ้ยเกือบเกือบ
ยอดเกือบ
เป็นกี่แต้มนะครับ
เป็นสี่
สี่แต้มนะครับอ่ามานี่นี่แก้วมาลุ้นแก้วมาลุ้น แก้วมาลุ้นเป็นมีแต่ได้หกหรือห้าครับ หกแล้วเออนี่ได้ลูกกับเจ็ดแล้วนะ
เพื่อนอย่าเสียโกนะอย่าให้มันหย่อนนะ
อันนี้ประโยชน์เนาะ
เสียไปละหย่อนไปละหนึ่งโกนะนะ
เอ้ยเอ้ยอ้าวต่อไปครับสนามสิบ
สิบ
สิบไหนสิบ
เลี้ยวค่ะเลี้ยว
เลี้ยว
เลี้ยวหักศอก
เลี้ยวเลี้ยวหักศอก โอเคมาขึ้นธงนี้เลยครับ โอ้อันนี้ผมเฮือนี่เลย เก็บสามแต้มได้เลยอ่ะ
ยิงยิงเลยใช่ไหม
ยิงได้เลยมาธงเหลืองมา เอาแบบวัดใจดีกว่า ผมให้จุดนี้เลยจุดที่ผมยืนเลย
ตีได้กี่กรัมครับ
แล้วแต่ครับ
ข้างเดียวอ่ะ
ข้างเดียวกับสามแต้มอ่ะ
สามเตือก็ได้เต็ม
สามเตียก็ได้แต้มตัดนี่เลยยิงได้เลยนี่
เนี่ยตรงที่เปิ้นยืนเนี่ย
อ่าตรงที่ผมยืนเนี่ย
ไม่ต้องมองไม่ต้องมองหน้าหนูยิงเลย
คนได้สิบ
<laughs>
ได้สิบไปก่อนได้ก่อน
มาได้ค่ะ
คนนำไปก่อนนะครับ
เอาให้โอกาส
อ่าโอเคอ่าผมใช้ขอโทษนะครับผมใช้เท้าซ้ายเป็นตัวมาร์คให้
อืม
ชื่อนี่เนาะ
อ่าซื้อแล้วนะครับ
ไม่ต้องพอมันต้องเข้า
อ้าวศูนย์แต้มทันที ถ้าวางแล้วยิงได้สองแต้มนะ เอ
เออวางแล้วยิงได้สองแต้ม
อ
โอ้กี่ลืมไปอ่ะเอาไปเอา
โอกาส อ่านกับบอกแล้วกับบอกแล้วมันกับบอกแล้ว เออ
เราต้องประหยัดไว้
เออ
อันนี้
เอาแล้ว
สัญญาแล้ว
พลาดแล้ว เห็นไหมอ่า
เอาเอาเอา
เอาแล้วโอ้พลาดแล้ว
คนไปก่อนนี่เสียเปรียบ
นั่นแหละเกิดเกิดบัตันแหละ
เออ
เอาแล้ว
สิบสองแล้ว
สิบสองต่อ
สิบ
สิบเอาแล้วไปแล้วแซงแล้ว
สิบแล้วล่ะ ยังสองสนามกัน
บอกได้เลยครับสนามนี้ยิงสามอย่างเดียว
เข้า
นี่
สามแต้มอย่างเดียวครับมาแล้ว
สามแล้วแตกแล้ว
แก้แค้นตะกี้ให้
เป็นแต่ละละหกเป็นเก้าเก้าแล้ว
โดยก้นมาแหนบแหนบเร็ว
เอาแล้ว สามแต้มอย่างเดียวสามแต้มอย่างเดียว เอาแล้ว
สามแล้วเนี่ย
เป็นอะไรนะครับเมื่อกี้
ที่ห้า
เป็นแปดแล้วเนาะเออห้าเป็นแปดเอาละ
เอา โอ้ถวยมาติดติด
หมูสี่บอกเหมือนหน้าขึ้นก่อนเลย
มันลูกเนี่ยบอกขึ้นแค่เดียว
ขึ้นก่อนนี่ผ่านเลย
พลาดไปเต็ม
มาแล้วครับหมูเก้าบอกเข้าครับ อ่าโอกาสได้สามแต้มมามีมแล้วนะ
ตั้งเก็บ
ตั้งเก็บเนาะ
เก็บสองอ่ะ
อ่าแล้วแต่
เออ
เออเอาสองแต้มเอาสองแต้มเอาชัวร์เอาชัวร์
สองแต้มอ่ะ
มากได้สองแต้ม
ตะกี้เขาอย่างอี
<laughs> เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เป็นอะไรล่ะ
ห้าแล้วเอ้ยหกหก
แม่หลวงจะเอาสามครับ
ได้หกแล้ว
เอาต่อไปสิบเอ็ดครับมามุมเลย
สิบเอ็ด
มุมเลย เราได้เราได้ขึ้นก่อนแล้ว
ตามมาติดติด เกินไปสองแล้ว ตามหลังสองยิงสาม
โดน โดนเกตหล่อใจไปหน่อยเดียวผมได้
อันนี้ต้องโทษผู้ชัยแล้ว
กูนะไปเอาใกล้ไม่รอด
<laughs> ก็ผมก็บอกแล้วว่าตีได้บ่เกินสามเลือกเอาอ่า นี่ครับขึ้นธงเหลืองเลยครับ สนามที่สิบเอ็ดครับเหลืออีกสองสนามตอนนี้ผู้นำหมู่หนึ่งมี สิบสองแต้ม
คะแนนสิบสองแต้ม
ไปแล้ว
เก็บส่งให้หมอ
ได้ยินเสียงแจ้งอยู่ตั้งหลังว่าออกเตอออกเตอออกเตอ
ใครใครใคร
ออกเตอ ใครได้ใคร
เสื้อฟ้าแน่เลย
ใคร ใครแจ้งในใจว่าออกเตอออกเตอ
ก็ได้ยังบอกออกเดียวอ่ะ
บูซีกับบูซี
ปูตีแช่ง
เอาละโอ้ เอาแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โดนแสงแล้ว
เหลือแหมสองเกตทำอย่างมาได้แล้วนะ
อ่า
ตกอันดับแล้ว
อ่ะคนที่สี่เอาคนที่หก ได้กี่แต้มละ
เอาละครับมา
แม่เหรอ
สิบสี่เสมอแหมแล้ว แล้วมาตีเสมอตอนนี้แล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวมาลุ้นมาแหมมาก
เอาละ
อย่าออกนะลูก
เอ้ย อ่าต่อไปหมู่เก้าครับ
กำลูกไว้เด้อ
เอ้ยออก เอาแล้วครับแม่หลวง เข้าก็เข้าก็ โอ้บัดตรง เอาละ เหลือสามแกน
อ่า อย่าเอาสิบสามก็ว่าเอาสิบสี่
แกนหน้าไปก่อน
มาก่อนเลยครับ
แม่น
แม่นละ
ตอนนี้มีสิบสองแต้ม
เอาเป็นสิบสี่เลย
ไม่
มา
ไม่หูเบาหรอก
ไม่หูเบา
โอเค
สามคะแนนไปเอาไหนมานี่
เอ้ย อืม
มาเดียวกลัวย่างกลัวตีเสมอนี่กะ
แก้วมาลุ้น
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 แก้วมาลุ้นอย่ามาเสมอสิบสิบเนี่ย
จัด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 อ่า
ได้อยู่ได้อยู่ ใจเย็นใจเย็น
ครับ
สาม
ครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวเกมสุดท้ายเดี๋ยวผมมาทายให้แป๊บนึงนะครับ
รอรอใช่ไหม
รอรอผมแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ฝั่งนี้มีปัญหา อ่ามีคำถามจากสมาชิกไหนเอ่ย
ในกรณีนี้มันตีไม่ได้
ครับ
มันจะต้องให้ลูกข้างหน้าตีก่อนลูกข้างหน้าจะจะเคาะหรือว่าลูกข้างหลัง
อ่าถ้ากรณีนี้ นะครับลูกสังเกตดูนะครับว่า มีอยู่สองลูกที่พ้นมุมนะครับ
ใช่
สองลูกที่พ้นมุมคือสีน้ำตาลสีขาวไม่พ้นนะครับ
ใช่
อ่า ลูกนี้เล่นไม่ได้เพราะว่าวางไม้ไม่ได้ลูกนี้ต้องเล่นก่อน
อ่า
ใช้ตูดเคาะนะครับถ้าพ้นมุมแล้วเราสามารถเคาะไปตรงกลางได้เลยไม่เลย
คนหลังนี่จะมีสิทธิ์เคาะแต่คนข้างหน้านี่ไม่เคาะ
ไม่ไม่เคาะครับ
เห็นไหม
อ่าป้าจะต้องเคาะ
เคาะก่อนครับ
ต้องเล่นก่อนไง
เคาะให้ยาวเท่าไหร่
ได้หมดครับ
โอเค
แต่ไม่เกินลูกนี้นะครับคือเส้นเนี้ยอ่ามันเลยมุมมาแล้ว
หมายความว่าในระนาบนี้ต้องไม่เกิน
ครับ ครับ
โอเค เดี๋ยวมาไว้นี้
อ่า
ลูกหน้าเนาะ
ครับ
ต้องต้องต้องป้าแฝต้องเล่นก่อนเหมือนเรา
ต้องใช้ตูดเคาะนะครับใช้ตูดอ่า
อันนี้เป็นของปากขวดไม่ใช่เหรอ
แล้วนั่นอันนั้นนะปากขวดนะครับ
แต่อันนี้ไม่นับเนาะ
ไม่นับอันนี้ไม่นับอ่าแล้วก็เล่นต่อได้เลยครับ
นี่ไม่นับใช่ไหม
ครับ
ก็จะเป็นสองเหมือนเดิม
ครับ อ่า โอเคแล้วก็เล่นต่อจังหวะสามได้เลย อ่าเดี๋ยวกรณีนี้เดี๋ยวผมมีกรณีศึกษาให้อีกหนึ่ง
เอาแม่ได้เป็นแต้ม
โอเคเยี่ยมครับอ่าต่อไปลูกนี้เล่นก่อน อ่า ลูกนี้วางไม้ได้ครับโอเค เล่นต่อได้เลย โอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะตอนนี้ก็ อธิบายข้อสงสัยไปอีกหนึ่งข้อครับ อ่าขอทวนหน่อยที่หนึ่งกี่แต้มครับ สิบสามที่สองกี่แต้ม สิบ โอเค ห่างกันสามแต้มใช่ไหมครับ
ครับ
ลุ้นให้ที่หนึ่งตีออกอย่างเดียว
แม่น
แล้วที่สอง แล้วที่สอง ลุ้นเกตอินวัน
อันนี้ต้องได้อินวัน
อ่า อ่า
บัดใจมันจะอันนั้นจะแซงเขาทำกะ มีเก้าแต้ม
เออ
เก้ากับสิบ
ตอนนี้ที่หนึ่ง
ต้องเข้าอย่างเดียว
อ่าที่หนึ่งขาดแน่นอนลองดูครับสิบสามแต้มหมู่หนึ่ง ทะลุหลัง โอเค เดี๋ยวนะหมู่สี่ตอนนี้ตามอยู่สามแต้ม
ครับ
มีโอกาสเก็บสามแต้มได้คือต้อง gate in one ถ้า gate in one ปุ๊บแต้มแต้มเท่า ก็ไป shooting แข่ง แต่ถ้าวาง แล้วก็